สวัสดีครับ ผมนาย Panupong Sukkhan นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างเกมตัวเลือกโดยใช้ฟังก์ชัน if และ sum ครับ ในโปรแกรม Microsoft Excel 2013 นะครับ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตัวเกมเราก็จะกำหนดพื้นหลังหรือสีนะครับ ที่ผมกำหนดไว้ก็เป็นที่ C1 ถึง N56 นะครับ เราจะทำพื้นหลังกันก่อนนะครับ และเราก็เลือกสีตามที่เราต้องการเลยนะครับ เมื่อได้สีพื้นหลังทั้งหมดเรากำหนดขอบเขตแล้วนะครับ เราก็จะมาเลือกทำแถบหัวเรื่องครับ หัวเรื่องผมกำหนดไว้ที่ C ลากจาก C1 มาถึง N5 นะครับ เราก็เปลี่ยนสีให้มันดูชัดเจนนะครับ แล้วเราก็ทำช่องข้อนะครับ วันนี้ผมมาทำให้ดู 6 ข้อนะครับ เราก็ลากไปนะครับ ข้อ 1 ก็คือช่องนี้ครับ C6 ถึง H21 นะครับ เราเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการเป็นช่อง แต่ผมจะทำเป็นช่องๆนะครับ เป็นเส้น ข้อ 2 เราก็ลากที่เหลือไปเลยนะครับ ข้อ 3 ก็ C22 นะครับ ถึง H37 นะครับ ที่เหลือก็ลากไปเลยนะครับ นี่ก็ที่เหลือนะครับ ต่อมาครับเราก็รวมเซลล์นะครับ แล้วเราก็พิมพ์หัวข้อไปนะครับ วันนี้ผมทำเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นะครับ ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์นะครับ เราปรับขนาดนะครับ เปลี่ยนสีตามต้องการเลยนะครับ ปรับขนาดเปลี่ยนสี แล้วก็มาพิมพ์นะครับ พิมพ์ข้อไปนะครับ อันนี้คือข้อ 1 เราพิมพ์ข้อ 1 พิมพ์ไม่ครบนะครับ เราก็ จัดมันนะครับ เกมตัวเลือกเราก็จะมีภาพให้เด็กๆเลือกนะครับเราก็ แทรกภาพหรือ insert picture เข้ามาเลยครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมเตรียมอันนี้ผมเตรียมภาพไว้แล้วครับผมก็จะ insert ไป ใส่ไปทุกข้อนะครับแต่ห้ามซ้ำกันนะครับ เด็กงง แล้วก็ปรับขนาดนะครับ เว้นข้างล่างมันครับเพราะข้างล่างเราจะแสดงคะแนนนะครับ นี้ผมก็แทรกรูปหรือ insert รูปเข้ามาจนครบทุกข้อแล้วนะครับ นี่6ข้อ ต่อมาเราจะมาทำช่องนะครับ ผมจะทำช่องตัวเลือก เป็นข้อนะครับ แรกรวมไฟล์ เปลี่ยนสีก่อนก็ได้นะครับ ให้มันเห็น แล้วเราก็ กดรวมเซลล์นะครับ และข้างล่างเราก็ลากมาเพื่อเราจะแสดงคะแนนนะครับเราก็เปลี่ยนสีเช่นกัน แล้วก็รวมเซลล์เพื่อให้คะแนนมันแสดงตรงนี้นะครับ ทำอย่างนี้ทุกข้อเลยนะครับ ผมจะก๊อปไปนะครับ ดูตำแหน่งให้มันตรงกันนะครับถ้าจะก๊อป เราก็ได้อย่างนี้ทุกอันแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะ พิมพ์ตัวเลือกลงไปนะครับ ผมจะเอาตัวเลือกไว้ตรงแถบ นี้นะครับเราก็ขยายออกมา ประมาณนี้ ผมก็จะพิมพ์ข้อที่1ไปเลยนะครับ ตัวเลือกที่1ผมเอาเป็น เว็บแคมแล้วกัน ตัวเลือกที่ 2 ผมจะเอาเป็นเคส ตัวเลือกที่ 3 ผมจะเอาเป็น อะไรบ้างนะผมเอาเป็นมอนิเตอร์ ตัวที่ 4 เป็น CPU ตัวเลือกที่ 5 เป็น เมาส์แล้วกัน และอันสุดท้ายก็จะเป็น เมนบอร์ด เราได้อย่างนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนสีให้มันดูเป็นรูปร่างหน่อยนะครับ ปรับให้มันตรงกัน อันนี้ผมก็จะมาเขียนคำว่าตัวเลือกนะครับ โอเค เราก็จะได้อย่างนี้ละ ใส่เส้นให้มันหน่อยนะครับ จะได้ดูเรียบร้อยจะได้แบ่งแยกกัน ต่อมาจะทำช่องคะแนนนะครับ ผมก็จะลากมาประมาณนี้ ก็จะเทสีลงไปเช่นเดิม เอา สีนี้ อันบนจะเขียนว่าช่องนี้ผมจะเขียนว่า คะแนนรวมนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสีให้มันแบ่งกัน แล้วก็รวมเซลล์ นี้ผมจะแสดงข้อความนะครับ เกี่ยวกับคะแนนตรงนี้ว่าได้เท่าไหร่ ขึ้นข้อความแบบนี้ได้เท่านี้ ขึ้นข้อความแบบนี้ ผมก็เปลี่ยนสีเช่นเคยนะครับ แล้วก็รวมเซลล์เราก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้พิมพ์ว่าคะแนน รวม โอเคนะครับ และรูปแบบประมาณนี้ ต่อมาอันนี้ เราต้องรวมเซลล์ด้วยครับ อันนี้เราต้องรวมเซลล์ด้วย เพื่อให้คะแนนมันแสดงตรงนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาทำตัวเลือกกันนะครับ กดมาแล้วมีตัวเลือกขึ้นมานะครับ แล้วกดมาที่ช่องนี้นะครับ ช่องที่เราทำสีไว้ แล้วเราก็มาเลือกที่ Data เราก็เลือก Data Validation นะครับ กดเข้าไป แล้วดูตรงช่องตรง Setting นะครับ เรากดที่นี่เลือก list นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราจะใส่เซลล์ที่เราคีย์ไว้นะครับ ก็คือตัวเลือกเราก็จะมากดตรงนี้แล้วก็ลากจาก 1 ถึง 6 นะครับ แล้วกดโอเค รายการก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เราทำแบบนี้ทุกอันนะครับทำทุกอัน กดมา Data นะครับ เราก็เลือก list นี่ ลากมากดโอเค เราทำเสร็จทุกช่องนะครับ จะมีตัวเลือกขึ้นมาทุกช่องนะครับ เวลาเรากดไปแถบสีเหลืองนะ จะมีลูกศรข้างๆขึ้นมานะครับ ต่อมาเราจะแสดงให้ตรงนี้แสดงคะแนนนะครับ เราต้องใส่สูตรเข้าไปนะครับ สูตรที่ผมเตรียมไว้นะครับก็จะคือนี้ครับ แสดงคะแนนแต่ละข้อ ก็พิมพ์เท่ากับ if วงเล็บเปิด แล้วก็เลือกเซลล์ตัวเลือกนะครับ เลือกเซลล์ข้อนะครับ ก็คือเซลล์นี้นะครับ คือเซลล์นี้นะครับ เท่ากับเซลล์ตัวเลือกคำตอบที่ถูกก็คืออันนี้นะครับ สมมตินี่เป็นเคสเราก็เลือกนี่แล้วก็มาเลือกเคสนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกัน พิมพ์เท่ากับ if วงเล็บเปิดนะครับ เลือกเซลล์นี้ให้มันเท่ากับเคสก็คือคำตอบที่ถูก แล้วก็ลูกน้ำถูกเป็น 1 ผิดเท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด กด enter ครับ มันก็จะขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ขึ้นเลข 0 เราขยายให้มันหน่อยแล้วกัน มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สมมุติผมเลือกเป็นเว็บแคม มันจะขึ้น 0 แต่ถ้าผมเลือกเป็นเคสจะขึ้นเป็น 1 เราทำอย่างนี้ทุกอันเหมือนกันนะครับ ดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งแล้วกัน ผมพิมพ์เท่ากับ if วงเล็บเปิด ตัวนี้นะครับ เลือกข้อมัน เท่ากับข้อที่ถูกก็คืออันนี้คือเว็บแคม เราก็จะมาเลือกที่เว็บแคมนะครับ ลูกน้ำถูกเป็น 1 ผิดเป็น 0 นะครับ วงเล็บปิดกด enter มาแล้วทำให้ครบทุกข้อนะครับทำตอนนี้เราทำครบทุกข้อแล้วนะครับ ผมเลือกเว็บแคมจะขึ้น 1 ผมเลือก CPU ถูกอาจจะขึ้น 1 นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมเลือกผิดเป็นมอนิเตอร์อาจจะขึ้น 0 ผมเลือกผิดเป็นเคสหรือเว็บแคมอาจจะขึ้น 0 นะครับ ต่อมาเราจะทำคะแนนรวมนะครับ คะแนนรวมโดยใช้ฟังก์ชัน sum นะครับ นี่นะครับ เท่ากับ sum วงเล็บเปิด แล้วก็เลือก แต่ละช่องคะแนนนะครับ เลือกทุกอัน แล้วกด วงเล็บปิดแล้วกด enter นะครับ มาลองกันเลย เท่ากับ sum วงเล็บเปิด แล้วก็ กด Ctrl นะครับ ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 นะครับ เลื่อนลงมาช่องที่ 3 ช่องที่ 4 เลื่อนลงมาช่องที่ 5 ช่องที่ 6 นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็กด enter มันก็จะมีคะแนนรวมขึ้นมาครับ ปรับตัวให้ใหญ่จะได้ชัดนะครับ สมมติผมวันนี้ถูกนะครับเป็น CPU อาจจะขึ้น 3 นี้เป็นเมาส์จะขึ้น 4 ตรงนี้ผมก็จะใส่ ข้อความนะครับ เกี่ยวกับคะแนนนี้ สมมติคะแนนนี้ได้ 6 ก็จะแสดงว่า เก่งมากเลย ได้ 4 ก็อาจจะพอใช้ได้ 0 ก็พยายามอีกอะไรอย่างนี้นะครับ สูตรก็ผมจะใช้ if นะครับ สูตรก็จะมีนี่นะครับ เท่ากับ if วงเล็บเปิด มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้แสดงคำพูดว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ลองมาใส่กันเป็นผมก๊อปไปเลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับ เลือกเซลล์ผมจะลบเลือกเซลล์ เลือกเซลล์ก็คืออันนี้นะครับ เซลล์คะแนนนะครับ สูตรนี่นะครับ ก็จะมาดูว่า มากกว่า 5 หรือเท่ากับแสดงว่ายอดเยี่ยมมากเลย มากกว่า 3 หรือเท่ากับ แสดงว่าเก่งมาก มากกว่า 1 หรือเท่ากับแสดงว่าพอใช้ นะฮะน้อยกว่า 1 หรือเท่ากับ 0 หรือเอาเท่ากับ 0 แสดงว่าพยายามอีกนะครับผมจะกด enter นะครับ ข้อความก็จะขึ้นมานะครับ สมมติอันนี้ผมตอบผิด ตอบผิดแสดงว่าพอใช้ครับ ผมตอบผิดอีก พอใช้นะครับ ผมตอบไม่ถูกเลย แสดงว่าพยายามอีกนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตกแต่งหรือเราจะเปลี่ยนฟอนต์อะไรก็ตามต้องการนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ